วิธีการใส่ keyword ประจำวันเพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรีจากช่อง Money ออนไลน์นะคะ อันดับแรกก็คือให้เราเข้าไปที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วมาตรงนี้ในหน้าแรกหรือในหน้าหลัก หลังจากนั้นให้เรามาตรงนี้นะคะ ตรงรูปคนที่มีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะ เราก็กดเข้าไป หลังจากนั้นให้เรากดตรงแว่นขยายตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา ไอ ดี ในหน้าการค้นหา ไอ ดี ตรงนี้นะคะ ให้เราใส่ ไอ ดี นี้เข้าไปนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่พร้อมกัน at เจ็ดแปดเจ็ด x q z h a เสร็จแล้วกดตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นรูปแว่นขยายตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา ไอ ดี พอเราค้นหาเจอในขั้นตอนต่อไปก็คือการกดเพิ่มเพื่อน หรือว่าการกดแชทตรงนี้ได้เลย ใครที่กดเพิ่มเพื่อนเข้ามา เดี๋ยวเขาก็จะบอกวิธีการรับ wallet ให้ แต่ถ้าใครไม่ได้กดเพิ่มเพื่อนก็ไม่ขึ้นอะไร คนที่ดูคลิปไม่จบนะคะ แล้วใส่โค้ดมั่วๆ เดี๋ยวเขาจะขึ้นบอกนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์เพราะอะไร ให้เรามากดอ่านตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น keyword หมดอายุ ใส่ keyword ก่อนเวลา หรือใส่ keyword ที่ไม่ถูกต้อง แต่ถ้าใครที่ใส่ keyword ถูกต้องแล้วก็มาตรงตามเวลาที่บอกในคลิป เขาจะขึ้นรายละเอียดแบบนี้ให้ ไม่ว่าจะเป็นการแจกวันที่เท่าไหร่จำนวนคนจะอยู่ที่เท่าไหร่จำนวนเงินอยู่ที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นก็ให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้เพื่อที่จะรับ wallet ฟรีได้เลย การรับ wallet ไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงแค่ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไปเสร็จแล้วก็เลือกซอง หลังจากนั้นระบบจะสุ่มให้ บางคนอาจจะได้หนึ่งบาท บางคนอาจจะได้สองบาท อันนี้มันอยู่ที่ระบบสุ่มให้นะคะ แค่นี้ค่ะ วิธีการรับ keyword ฟรีประจำวัน แล้วก็วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใครอยากได้ wallet ฟรี แต่ไม่รู้วิธีการรับ ต้นคลิปมีบอกวิธีการรับอยู่นะคะ ว่ารับยังไง ยังไงก็ดูกันนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ ส่วนใครที่คอมเมนต์ถามก็กรุณาคอมเมนต์ถามแบบให้พี่รู้เรื่องด้วย เพราะว่าบางครั้งคอมเมนต์ที่ถามมาพี่ก็ไม่เข้าใจนะว่าเราถามว่าอะไร ยังไงก็เอาให้รู้เรื่องนะคะ พี่จะได้ตอบให้ได้ ส่วนการแจก wallet ในวันนี้นะ วันนี้วันที่สิบใช่ไหมคะ วันนี้วันเสาร์ การแจกก็ตามนี้นะ ห้าสิบ บาท แจก ห้าสิบ ประเภทการสุ่ม จำนวนผู้ที่ได้รับซองมีทั้งหมด สี่สิบ คน ส่วน keyword ที่จะเอามาแจกเพื่อที่จะรับ wallet ฟรีในวันนี้ก็คือ K R O O M K R O O M อันนี้คือ keyword ส่วนเวลาที่จะสามารถใช้ keyword ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ใครไปใส่ keyword ก่อนลิงก์ wallet ไม่ขึ้น ใครมาช้าคนอื่นรับไปหมดแล้ว ยังไงก็รอในวันถัดไปนะ เพราะว่าช่องนี้แจกทุกวัน ใครอยากได้ wallet ฟรีเพียงแค่กดติดตามช่องไว้ ใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆก็กดติดตามช่องไว้ แล้วก็ดูคลิปนะคะว่ามันทำยังไงเราถึงจะได้เงิน ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้อีกรอบหนึ่งนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ